สวัสดีครับพี่น้องบ่บันบันทงเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่กับตลาดนัดและร้านผลไม้ย่ามผลไม้แพงๆมีหยังขายแน่พี่น้อง
มีบักนัด
มามีหยังมีหยังขายแน่สิมาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ
นี่บักนัดได้บักนัดได้นี่บักนัดได้นี่
บักนัดใหญ่บ่อืมคนว่าบักนัดใหญ่ไปบักนัดใหญ่ของคนอีหลีพี่น้องมึง มีสับปะรดมีบักนัดเนาะพี่น้อง หัวมันนี่หัวเท่าไหร่นี่สี่สิบบ่ หัวสี่สิบสี่สิบอืมในข้าวาจาบักม่วงครับสมแป๊ะตายบักม่วงนี่ น้ำดอกไม้บ่สมบ่เงินเพิ่นว่า <laughs> สม โลสามสิบห้าบาทพี่น้อง ม่วงน้ำดอกไม้ครับ
สี่สิบเขาบอกขายไหม
อืม แล้วก็แอปเปิ้ลเนาะพี่น้องเนาะแต่ยังมีผลไม้ มีตลอดพี่น้อง สม สมมันนี่เขียวแน่น้อยหนึงพี่น้องเป็นสม เดี๋ยวว่าวันเจี๊ยบ หวานพี่น้องเห็นผิวเรา เห็นผิวเรา อันแดงยิ่งครึ่งเสียหวาน แก้วมังกรหน่วยใหญ่พี่น้องคือแก้วมังกรช่วงนี้พี่น้อง คือ สองสองหน่วยนี่โลกกลัวโลกกลัวพี่น้องโลกกับขีดโลกกับขีดเลย มึงดีล่ะเต็มอุ่งมือเลยคนน่ะ ใหญ่ครับ โลยี่สิบห้าบาทพี่น้อง โลยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าบาทนี่คือปีนี้ ถ้าเป็นน้อยหน่อยก็โลยี่สิบบาท เป็นละไม้เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อนี้ก็ ประมาณวันที่สองพี่น้องที่สองสิงหานะพี่น้องหลังจากหวยออกว่าน วันนี้วันที่สองสิงหา นี่เป็นละไม้พี่น้อง ละไม้ละไม้หวานพี่น้องละไม้หวานนี่ลีพี่น้อง หวาน เป็นละไม้เป็นลำไย ลำไยก็ราคาก็บ่แพงพี่น้องโลสามสิบห้าบาทลำไยมาแต่เชียงใหม่มาแต่ลำพูน ส่งลงมานะพี่น้องเนาะ บางอย่างเป็นองุ่นเป็นองุ่นอันนี้ เป็นองุ่นแคปซูลเนาะพี่น้องเนาะ โลละร้อย เป็นไข่ปลาพี่น้อง ไข่ปลาก็โลละร้อยพี่น้องไข่ปลาใหญ่ปลาน้อย เอาเอาอย่างครับเงาะครับ เงาะโลห้าสิบบาทพี่น้อง
โอ้มันจะไม่มีเงาะแล้วพี่เงาะ
เงาะมันสิเหมือนเหรอพี่น้อง เงาะใกล้สิเหมือนแล้วส่งส่งมาจากไอ้เหนือเลยเนาะเงาะตัวนี้ อืมมีส่งมาจากเหนือก็มีเงาะกับไอ้ ลำไย ละไม้ เก๋มัน คือมาตะเวนใช่ไหมเก๋
ไปล้างรถ
คือไปล้างรถ ล้างยังฝนตกอยู่ ฝนตกอยู่ เงาะพี่น้อง เงาะเงาะโรงเรียนเลยพี่น้อง
ฝนตกจะได้คุณฝนกลาง
ส้มเขียวโลเท่าไหร่ ลองส่องซิมันมันเสียบป่ะนี่พอแกะบางหนึ่งนี่ มันออกหวานมั้งหูอยู่ว่าสายน้ำผึ้งมันหวานแต่ว่าเนื้อมันแดงดีเนื้อมัน
โอ้ยโคกขายโคกขายโคกขาย
เออผมเปรี้ยวอย่างเดียว
ผมเปรี้ยวน้อยเดียวพี่น้อง
ไปเลยวันนี้
มันนี่ตลาดเด้อพี่น้องเด้อตลาดคลองถม
มันพ่อผู้บ่าวเก่าฉลองโคกกันน่ะ เออกูอยากรายงานตาแดงนี่
เป็นปลาหมึกเนาะพี่น้อง
เอาเงินแต่แต่มายุ่งเทศเขากันบ่ละว่า
ถ้ามีคนหรอกครับพี่น้องมันกำลังหัวเว้นอยู่กำลังบ่ายสามเอง บรรยากาศก็ประมาณห้าโมงพี่น้อง ห้าโมงห้าโมง อากาศทั้งฟ้าก็เป็นอึมครึมอึมครึมยังไงพี่น้องพุ่นเนาะ ม่วนล้นควนล้นควนมาแล้วพุ่นนะ ช่วงนี้พายุเข้าเนาะพี่น้องเนาะเข้าเมื่อวานนี่ ได้ละได้แนวใด โอ้ได้ดีขมตัวนี้มันดีขม ม่วงก็เริ่มน้อยลงพี่น้อง ครับตอนนี้ก็เก็บแล้วพี่น้อง ฝนก็ติมาพี่น้อง ก็เหลือบ่หลายพี่น้องเหลืออย่างละนิดอย่างละน้อย เหลือเก็บเข้าทั้งรถหรอ ขายดีอยู่พี่น้องมื้อนี้คนหลาย เพราะเมื่อวานนี่ฝนมันตกแห้งมื้อนี้คนเลยมาย่าง เหลือเงาะเหลือขนาดนั้นองุ่นก็เหลือแค่นี้พี่น้อง มืดแล้วพี่น้อง เบิ่ง ฟ้าเบิ่งฝนฝนอู้มืดตึ๊บ ตลาดเพิ่งก็เริ่มเก็บแล้ว
ไปพี่ ไปพี่คนเดียวสองคนน่ะ ไปไปวันแรกเขาเทขึ้นไปวันนี้เขาเท
ครับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ เก็บขายผลไม้ตามฤดูกาลย่ำผลไม้หาเขาหายากเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ผลไม้หายาก ก็มีหลายอย่างอยู่บ่าวบรรหามาขายพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ไม่ยังคือถอยหน้าถอยหลังอยู่แต่ซื้ออย่าง เงาะ ซื้อเงาะไปฝากลูกวะ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ท่านี้พี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในบ่าวบรรแน่ ครับโอกาสหน้าพบกันใหม่เด้อครับสวัสดีครับ